กราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมในวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปโซโล่กัปตันโซนครับผมอีกแล้วฮะคลิปที่แล้วก็โซโล่กัปตันโซนคลิปนี้ก็โซโล่กัปตันโซนอีกรอบหนึ่งนะครับผมแต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมากันด้วยเรียกได้ว่าเป็นเซตที่จัดหนักจัดเต็มแบบเดือดเดือดดุดุ ขึ้นไหลด้วยป้าอุโนฮานะอันนี้เหมือนเดิมอ่ามัน boost category กัปตันด้วยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าใส่ off ลุกนะปู่ยามาโมโตะครับตัวจาก part เก่านะครับผมใส่ off ระยะครับผมเพนหกวิถีครับ off ของเพนครับ boros ครับผมอันนี้ก็ไม่ได้ใส่ off อะไรครับปล่อยไว้รอครับอันนี้มา warp นิดหน่อยฮะกรุบกริบพอกรุบกริบและตัวสุดท้ายครับโจทาโร่ขอพรครับเนื่องจากว่าเซตนี้เรามาจัดหนักจัดเต็มฮะก็เลยแบบว่าอ่ะใช้โจทาโร่ขอพรละกันมันจะได้แบบเอาให้เต็มที่เรียกว่าแบบเต็มระบบไปทุกคนพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าเซตแบบจัดหนักเนี่ยมันจะตึงสักแค่ไหนนะครับผมสำหรับเจ้ากัปตันโซนครับ ไปฮะ โอเคมาเริ่มมาปุ๊บเนี่ยให้เราเตรียมวางเพนก่อนนะครับคุณผู้ชม อ่าเพนเนี่ยผมจะวางสักประมาณแถวแถวนี้นะ นี่แถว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 นี้เลยอาจจะถอยมานิดนึงอ่ะ up ครับ up ไปเลยครับเนี่ยขั้นห้าหมื่นเนี่ย up ไปเลยนะให้มัน slow แบบ full เอ โอ อี นะครับจากนั้นนะครับมาร์ฟตัวนี้ครับเนี่ยตัวนี้ด้านหน้าเพนออกไปทางซ้ายนิดนึงนะครับชื่อพาร์ท ฟิวเรียสครับผม up ไปตัวนี้เป็นเกล slow ครับจากนั้นตัวขวาสุดครับตัวที่ติดเลือดไหลครับ up ไปครับเอออย่าลืมนะปิด auto wave skip ด้วยนะครับแล้วคุณผู้ชมครับกดขี่ไปที่ตัวนี้ครับไอตัวขาวๆเนี่ยกดขี่ไว้ อ่าเราไม่ต้องการให้มันตีครับส่วนตัวอื่นก็เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนยังไม่ต้อง up นะครับคุณผู้ชมมา วางป้าอุโนฮานะครับตัวนี้ที่เดิมเลยครับ up ไปเลย up ไปสุดเลยครับ ต่อมาครับปู่ยามาโมโตะเกนริวไซฮะวางตรงนี้ครับนี่จากนั้นครับ boros อยู่ด้านข้าง อ่า โอเคครับ up ปู่ไปสองที่ up boros รัวๆต่อไปครับนี่โจทาโร่ก็ขอพรครับเราก็วางไปเลยสามตัวฮะ อืมวางไปสามตัวอ่ะอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวลอง up ก่อนไม่รู้ระยะถึงหรือเปล่า พอดีผมไม่ค่อยได้เล่นมันอ่ะ รับให้ได้หยุดเวลานะคุณผู้ชม ไออัปเกรดห้านะครับเอาแค่หยุดเวลาแล้วก็มีตัวหนึ่งอัพตันไปเลยนะครับเอาหยุดเวลาใหญ่ แค่นี้แหละเสร็จแล้วเปิดคูณสามฮะ อ๋อลืมรอรอก็เอามาวางแถวๆตรงเนี้ยวางวางไปเลยครับไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเยอะ โอเคตังค์ที่เหลือคุณผู้ชมจะเอาลงเอาไปอัพพวกนี้ก็อัพได้เลยนะครับไม่มีปัญหาตามสบาย ถ้ามันเหลืออยากอัพอัพไม่อยากอัพไม่ต้องอัพส่วนบอสตัวแรกเราไม่ต้องหยุดเวลานะครับปล่อยไปเลยนะครับสบายๆครับคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวคุณผู้ชมเอา skill ไอหยุดเวลาขึ้นมาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยว wave ต่อไปเราจะเริ่มหยุดเวลาเราจะเป็นหยุดเวลาเล็กนะคุณผู้ชมเราจะยังไม่หยุดเวลาใหญ่นะครับ ค่อยๆเล่นไปครับชิวๆฮะนี่หยุดเวลาเล็กไปก่อน ปั๊บอ่าวนไป เวลาวนฮะอันนี้เราต้องหยุดด้วยมือนะครับเราไม่สามารถวน auto ได้นะครับรูป cooldown มันอาจจะ bug นิดนึงนะคุณผู้ชมแต่จริงๆมันกดได้นะครับเรียงสามตัวเนี่ยกดไปเลยนะฮะก็พยายามสังเกตดูดีๆนะครับผมนาฬิกาหมดก็กดเลยครับนี่ตายอยู่ตายอยู่คือตัวหนึ่งตัวสองเราไม่ต้องกลัวฮะต่อไปตัวสามครับเป็นตัวแอร์นะครับคุณผู้ชมอันนี้เดี๋ยวเราต้องกดรอละแล้วก็เดี๋ยวรอให้มันเข้ามาระยะนิดนึงเรากดหยุดเวลาใหญ่เลยครับตรงนี้ครับเนี่ยอยู่ตรงนี้กดหยุดเวลาใหญ่ไปเลยครับแล้วก็เดี๋ยวรอหยุดเวลาเล็กต่อกด no ไปด้วยมันจะได้ไม่บังฮะเอ๊หยุดเวลาเล็กต่อครับไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆไวแบบไวจัดอะเรียกว่า high speed internet นี่นี่บอกแล้วมาเน็ต เอ ไอ เอส เขาแรงจริงโอ้โหแต่ยัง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 ไม่กดรอไม่กดรออ่ะหยุดหนึ่งทีครับอันนี้กด warp เลยจากนั้นครับปั๊บเตรียมกดหยุดเวลาปั๊บโอ้โหอันนี้คือ step ต้องไวจริงนะคุณผู้ชมแล้วคือผมเล่นคูณสามไงเป็นไงโชว์เทพไปหนึ่งทีอึ้งเด้อึ้งไปเลยเด้อึ้งไปเลยเด้โอ้โหอ่ะเราก็หยุดวนไปเรื่อยๆครับหยุดวนไปเรื่อยๆเราเราพักเรื่องความเทพของผมไว้ก่อนนะฮะผมผมรู้ตัวแหละเรื่องความเทพของผมนะเราก็ต้องยอมรับความจริงนะครับผมไม่อาจจะสู้ท่านปรมาจารย์มหาเทพทั้งหลายได้นะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมขอเป็นเทพตัวน้อยๆแค่นี้พอละอ้าวตายไอตัวแอร์ตายไปเรียบร้อยแล้วครับผมเอออยู่ดีๆก็หายตายไม่บอกฮะ
อยู่ดีๆก็หาย
โอเคมาหยุดเวลาต่อครับตรงนี้ก็เป็นตัวโคลนนะครับผมบางครั้งก็จะออกเป็นตัววิ่งนะครับผมแล้วแต่เลยนะฮะได้ตัววิ่งก็ดีได้ตัวโคลนก็อาจจะมีจังหวะตกใจนิดๆหน่อยๆนะฮะก็ค่อยๆเล่นไปครับค่อยๆเล่นแล้วก็อย่าลืม warp ด้วยนะครับพยายามสังเกตเวลาตัวแตกก็ warp ด้วยเหมือนกันอ่ะผม warp เลยแล้วกันเนี่ยผมเราไม่ต้องรีบนะฮะเราไม่ต้องรีบค่อยๆเล่นใจเย็นๆใจร่มๆไปฮะมันมันตุยเย่อยู่แล้วครับผมมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับเซตเรามาแบบโอ้โหเจ็ดดาวเดือดๆขนาดนี้มันจะเก่งกว่าเรามันก็เกินไปแล้วจริงเจ็ดดาวเรามาเดือดๆขนาดนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกด no ก่อนมันบังโอเคตาปั๊บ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 ไปเอ้ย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 อันนี้มันตัวมันแตกแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการกดรอละอีกนิดนึงอีกนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวจะกดตรงนี้ละจะกดตรงนี้ละเอ๊บกดรอเลยโอเคปั๊บนี่สวยสวยมาเอ้ยนี่ไงอีกนิดเดียวครับมันจะตุยแล้วครับผมอีกนิดเดียวครับบอกแล้วเซตนี้มันเซตเดือดนะฮะโอเคตุยเย่เรียบร้อยต่อไปครับ wave สุดท้ายครับเป็นบอสแล้วครับผมมาลุย wave นี้เดี๋ยวเราเล่นคูณหนึ่งนะฮะให้ร้อยมันเข้าระยะมาก่อนให้มันเข้าระยะโดน slow แล้วก็เดี๋ยวเตรียมหยุดเวลาใหญ่ต่อเลยนะครับพอมันเดินปุ๊บหยุดเวลาใหญ่เลยเนี่ยหยุดใหญ่เลยแบบนี้เลยครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมหยุดเวลาเล็กต่อนะครับตรงนี้เราจะเล่นเป็นคูณหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเราจะไม่คูณสามนะครับคูณสามมันมันตีไม่ทันฮะเรื่องของเรื่องอ่ะไม่ใช่หรอกคูณสามคือเราจะโดน stun นานกว่าคูณหนึ่งเว้ยเรื่องของเรื่องเลยนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงควรจะเล่นคูณหนึ่งนะครับหรือคูณสองก็ได้แหละคูณสองก็น่าจะผ่านได้สบายๆอยู่แต่คูณสามนี่เหนื่อยครับพูดจริงๆเหนื่อยคูณสามเหนื่อยผมแนะนำก็คูณหนึ่งไม่เกินคูณสองอะอยากรีบหน่อยก็คูณสองใครเทพๆจะเล่นคูณสามอันนี้ผมก็ไม่ห้ามนะครับเนี่ยใกล้ตายแล้วโหเหลือแบบนะหน่อยเดียวนี่ครับค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆค่อยๆค่อยๆขึ้นมาดิหยุดเวลาปึ๊บโอเคกดรอ warp ครับ ไม่ไง บอกเลย ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตฮะอ่าครึ่งหลอดแล้วนะ ครึ่งหลอดแล้วนะแต่ยังเดินไม่ถึงครึ่งทางนะ ครึ่งหลอดแล้วนะ ยังไงบอส ยังไง ยังไงครับท่านบิวท่านบิวจะรอดไหมครับท่านบิว สภาพเธอในระหว่างนี้ผมก็จะพยายามกดหยุดเวลาใหญ่ไว้ด้วยนะครับเผื่อแบบมัน cooldown มันมาแล้วเราไม่รู้พยายามเช็คเช็คเรื่อยๆผมก็จะกดขึ้นมาดูก็ลองกดดูถ้าติดก็ติดไม่ติดก็ไม่ติดแค่นั้นแหละยูจาดบอกแล้วเซตเดือดๆมันก็จะเดือดอย่างนี้แหละครับอ่ะรอบที่แล้วเราจัดเซตเซตไก่ไปแล้ววันนี้เราจัดเซตเดือดให้แล้วนะไม่ต้องมาถามอีกนะ
ไม่มีตัวนั้นทำไงไม่มีตัวนี้ทำไง
ไม่รู้ ไม่มีก็หาอ้อจริงๆมันมีหกดาวอีกตัวหนึ่งนะที่ที่อยู่ใน category กัปตันอ่ะไอมันชื่อไอมายุริอ่ะเป็นหัวหน้าหน่วยหัวหน้าหน่วยหัวหน้าหน่วยวิจัยอ่ะหน่วยวิจัยของไอเรื่องบีดอ่ะเออนั่นแหละอันนั้นก็มี category กัปตันนะครับใครมีก็ลองเอามาเล่นดูได้อืมเดี๋ยวผมลองหยุดเวลาใหญ่ดิ โอเคหยุดเวลาใหญ่ได้ว่ะอ่ะหยุดเวลาใหญ่รอบสองนะครับเนี่ยบอสจะตายแล้วเห็นไหมไม่รอดแล้วเนี่ยเหลือสองร้อยล้านรอดก็เก่งเกินอ่ะเนี่ยเป็นไงไม่ได้เดินแม่งไม่ได้ออกจากตรงนี้หรอกเอาจริงอ่ะ อยู่ไปยาวๆน้อง อืมจบเรียบร้อยถามว่าเล่นคูณสามได้ไหมผมบอกเลยนะว่าเล่นคูณสามก็ได้นะครับแต่ว่า ถ้าถ้าจะเล่นคูณสามก็ระวังนิดนึงฮะบางครั้งก็รอดบางครั้งก็จะไม่รอดนะฮะก็ safe safe ดีๆแล้วกันคือคูณสามเนี่ยมอนบอสมันจะชนบ้านนะผมบอกก่อนว่าถ้าเล่นคูณสามอะคือบอสชนบ้านแต่ว่ามันก็จะเหลือเลือดนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดคุณแบบเล่นไม่ดีมันก็ไม่เหลือเลือดบ้านเลยอาจจะติดลบก็ถ้าจะเล่นคูณสามก็ดูเลือดบอสดีๆนะครับเช็คเลือดบอสดีๆเล่น safe safe นิดนึงอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับมายูรินะครับก็เป็นตัวที่อยู่ใน category กัปตันก็สามารถเอาไปลองเล่นได้ฮะอืมมีตัวไหนอีกใครมีตัวไหนที่เป็นใน category กัปตันอีกก็ลองคอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะครับเผื่อเพื่อนๆอยากจะไปลองหรือน้องๆจะไปลองกันเองก็ได้นะครับก็เปิด category ดูว่าเอ้ยติ๊กกัปตันเว้ยกูมีตัวไหนบ้างวะแล้วก็ลองแนะนำกันมานะฮะและสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงนี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามกันไว้แล้วกันฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากครับอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย